สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับน้องใหม่แฟมิลี่แล้วก็ควานเล็กนะครับ นู่นครับคุณตากับคุณยายฮิปโปครับผม นู่นครับอยู่ไกลๆนู่นครับ เขาไถแล้วบ่นี่ ครับพ่อใหญ่ เขาสิไถแล้วบ่ โอ้ห้อยรถเขามาเก็บไอ้บักพร้าว
ต้นไม้
เอาต้นไม้สิอยู่ใส่
ต้นไม้ตอไม้เขาตัดไป ประดับหรอวะ
โอ้
ถอนไม้มาขึ้นไว้
ครับ ทั้งพี่บ่กินติทั้งพี่ ไม่ใหญ่ดิ ยายอยู่พุ่นดิยาย โอ้
ต้นเผาต้นนั้น ต้นกล้วยไปสองต้น
โอ้คุณตา นี่ครับคุณตาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม เพิ่งมาถึงครับมาหาคุณตา ทั้งพุ่นบ่กินติข้างในพูดต้นไม้ใหญ่ๆพุ่น
บ่มาได้พุ่นแหละ
บ่
หิ้งก็หลายข้อหิ้ง
หลายแล้วอยู่เทิงข้อสร้างเนาะ
ติดกอย่อก็บ่อยู่เนาะ
เอาอันนั้นน่ะต้นไม้ที่มันเป็นเครือหยังพันไว้ เครือหยังบุคืออื่นบ้านเฮาน่ะพ่อใหญ่
มันหาบ่เห็น เนี่ยตำลึง
แม่นเครือตำลึงน่ะ
มันบ่มีแถวนี้คือบ่มี
หาบ่มีบ่
มากินเกลือ
กินเครือแล้วมันเลือกกินได้อยู่ถ้า จังซี่เพราะว่าไอ้ สร้างย่างกินแบบนี้ สิเลือกเอาได้อยู่ ถ้าช้างกินแบบนี้จะเลือกได้นะครับเพราะว่าเขาจะกินพวกเครือไม้เครืออะไรพวกนี้เถาวัลย์พวกอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย เขาจะเลือกได้ว่ากินอะไรได้บ้างนะครับ อ๋อหินคือหลายเลย
เอาหูจนว่าหูเรียก
บรรยากาศนะครับที่คุณยายฮิปโปกำลังกินอยู่ครับผม ฝนสิมาเลยเด้นี่ พุ่นเด้มือมาทางพุ่นเด้พุ่น ยุพีตัวบ่ยุพีตัวมักฝนดี นี่ครับ ที่คุณยายเตี้ยกินครับผม ข้างล่างเป็นอหย่างพ่อใหญ่
มาเป็นห้อง
คล้องสิ
มันจะปลูกสร้างนี้
เมียนมีน้ำบ่ล่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ข้างล่างนะครับว่าเป็นคลองลึกคุณตาบอกว่าเป็นคลองลึกเลย แมลงเยอะมากครับ นี่ก็คุณยายเตี้ยครับ คุณยายฮิปโปโปเตมัส หญ้าสวยมากครับ แต่คุณยายเขาเลือกกินไปเรื่อยๆครับเขาจะเลือกที่เขาชอบ แล้วก็ค่อยๆเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ ช้างกินแบบนี้จะ อิ่มเร็วนะครับ เพราะว่าเขาได้กินได้เลือก กิจวัตรประจำวันของคุณตากับยายเตี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ เช้ามาก็จะออกมากินหญ้าก่อน ส่วนเที่ยงช่วง 11 โมงหรือประมาณ เที่ยง ถ้าวันไหนแดดไม่ร้อนมากก็ เที่ยง ถ้าวันไหนร้อนมากก็ประมาณ 10 โมงกว่าๆ 11 โมงก็เข้าแล้ว กินน้ำกินอะไร เป็นช้างที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มาก ถ้าเปรียบเทียบกับช้างที่อายุเดียวกันไล่เลี่ยกัน ถือว่าช้างเชือกนี้สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ แข็งแรง เพราะว่าช้างอายุขนาดนี้แล้วยังสมบูรณ์นี่ก็ถือว่า คนเลี้ยงนี่เลี้ยงดีมากนะครับผม
มันอยู่ตรงไหนเนาะ
อันนี้ไอเหลือบกัดอยู่ข้างล่างนะอันตัวหนึ่งนะตัวบางยังไงไปแล้วไปแล้ว เนี่ยอยู่มองท้องมันนะ ทั้งพี่ทั้งพี่นี่ ฉีดนะครับ คุณตาฉีดกอยอให้คุณยายเตี้ยนะครับ ฉีดกอยอนะครับโอ้โห <laughs> ช้างสมัยใหม่ครับ ต้องพ่นกอยอด้วยครับกอยอ เพื่อป้องกันแมลงพวกลิ้นนะครับโอ้ ไม่ได้ให้แต่ควานนะครับไม่ได้ให้แต่พ่อควาน แต่ก็จะพ่นให้ช้างด้วยครับ กลัวช้างโดนแมลงกัดนะครับดูครับพ่นให้ช้างด้วย จังสี่ซื้อมามือละขวดเลยแล้วทำมาคีกินจังสี่เว้ย ก็มดฉีดให้สร้างน้ำเด้
นี่ปตาคน
ก็จะกิน มัน กำลัง หามันนะครับเป็นมันสำปะหลังที่มันตกค้างเหลืออยู่ที่แบบเขาปลูกแล้ว มันสำปะหลังแบบเพิ่งเกิดมาใหม่แล้วก็มีหัวเล็กๆคุณยายก็จะหากิน ถอนขึ้นมากินก็มีหัวสองหัว แมลงเยอะมากครับพวกลิ้นตัวลิ้นพวกเหลือบเยอะมากครับแล้วก็แมลงหวี่แมลงอะไรเยอะมากครับที่นี่ วันนี้แดดก็แรงมากครับผม แดดก็ร้อน แม่งหลายลีนพ่อใหญ่ เหลือบไหม นี่ครับเต็มตาหมดเลยครับเหลือบ พวกลิ้นนะครับพวกลิ้นตัวเล็กๆครับป๊อด บรรยากาศทั่วไปครับผม จะสงบมากเลยครับแล้วก็หญ้าเขียวขจี ตามธรรมชาติกับคุณยายเตี้ย อู้ยหินกัดตา สัมพ่อพ่อใหญ่อยู่ได้จากไหนหินคักหินแน่ซ้ำนี่
ว่าสิกลับเด้
ป๊อดถู
ผมมันบ่ทันมี
ขอหลบแดดก่อนครับโอ้โห ร้อนมากครับผม ร้อนไม่ธรรมดาครับร้อนไม่เท่าไหร่แต่ว่าแมลงครับพวกตัวลิ้นเยอะมาก ไม่น่าแหละคุณตาถึงได้พกกอยมาทีละ2 ขวด ไว้พ่นให้คุณยายเตี้ยขวดหนึ่ง แล้วก็พ่นให้เจ้าของอีกขวดหนึ่ง โอ้โหลิ้นเยอะจริงๆครับ คุณตากับยายเตี้ยครับผม คุณยายฮิปโปโปเตมัสความสมบูรณ์ความ อ้วนก็ยังถือว่าผ่านค่าเทียบกับช้างชราหลายๆเชือกนะครับ ความเป็นอยู่ก็ จะดีตรงที่ว่ามีหญ้ามีอะไรให้กินนี่แหละครับมีหญ้าแล้วก็ ช้างก็อายุเยอะแต่ว่า พ่อควานก็อายุเยอะด้วยก็เลยเลี้ยงดีครับเลี้ยงดี ก็เลยช้างก็เลยสมบูรณ์ แม่ตาเมืองตีวันหนึ่งนี่ รถพญายเมืองตัว
จำรถเขาบ่ได้ดอก ย่าได้สั่งบักนัดละไป
สั่งหรือมั้ง มันย้ายเขาไปสั่งมานัดให้ยายเตี้ยติ ป๊อดหินยังได้หลายคักหลายแน่ใส่กัดจนเต็มบวมหมดเลยผุนมือ
ขนาดติดไว้น้ำข้อเสือ
อู้
น้ำหมวกติดไว้เบิดเลย
อุ้ย
จนว่าคนเมา
ขนาดผมมายืนข้าวเดียวเลยนี่พ่อใหญ่ขี่อยู่เทิงสร้าง ขี่ได้จังใด ป๊อด คุณตานี่สู้มากนะครับลิ้นเยอะขนาดนี้คุณตายัง โอ้ใครในลมห่มมาแล้วห่มมาแล้ว พวกตัวลิ้นเยอะมากครับ แล้วก็ฝนจะมาด้วย คุณยายตุ๊มุติมิ เราจะถ่ายหางให้ดูนะครับ นี่ครับ หางคุณยายฮิปโปครับผม นี่ เราจะเอาแค่ครึ่งตัวก่อนนะครับ ครึ่งตัวก่อนคุณยายนะครับ
มันเที่ยวต้นไม้ หาตะมัน
เมียน กินมัน <laughs> นี่เป็นรอยตัวเลยนี่หินนี่พ่อใหญ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ให้ คุณยายเตี้ยด้วยนะครับ คุณยายฮิปโปโปเตมัส วิถีควานชลา ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับ น้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ FC ทุกๆท่านครับผม อย่าลืม Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ กดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่ง ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็แมลงกำลังจะถล่มผม ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่ สวัสดีครับพ่อใหญ่ ไปแล้ว
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้